ริวอาทิตย์พูดครั้งแรกทำไมอยากเจอหนุ่มกรรชัย จากกรณีที่อาทิตย์ริวเคยโพสต์เฟซบุ๊กถึงหนุ่มกรรชัย บอกว่าสวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สิ่งไม่ดีทิ้งไว้ข้างหลัง เราต้องก้าวไปต่อ ใครที่คิดจะทำร้ายทำร้ายกันเลิกเถอะนะครับ ผมไม่เคยยุ่งเรื่องของคุณเลยนะครับ สาวน้อย น้ำฝนเรนนี่ และคุณมด กลุ่มรวมคน ร่วมกับคุณหนุ่มหกสจะพยายามทำลายชื่อเสียง เราไม่เคยติดค้างอะไรกัน เงินที่คุณมีเก็บไว้ดูแลตนเอง อย่าเที่ยวเอาเงินไปฟาดหัวใคร ให้ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เต็มใจทำ ผมรู้หมด และจะใจเย็นที่จะอภัย อย่ามาทำเป็นศัตรูกันโดยไม่จำเป็นเลยครับ ทั้งๆที่ผมก็รักเคนะครับ รู้หมด แต่ถ้ายังไม่ปล่อยผ่าน มันก็จะจบแบบงงๆแน่ครับ ทั้งวงในวงนอก เตือนครั้งที่หนึ่ง ต่อมาต้องบอกว่าผมอยากคุยกับคุณ หนุ่มกรรชัย นัดกินกาแฟกันนะพี่ ทานข้าวกัน ร้านบ้านท่าน้ำนนท์ และบอกคุณหนุ่มกัน เจ้าพ่อสื่อช่องสาม เบอร์ติดต่อผม นัดคุยหน่อยครับ แต่ไปหาได้ ถ้าอยากพบในรายการโหน ล่าสุดอาทิตย์ริว เปิดใจผ่านสื่อ นับว่าเป็นครั้งแรก พูดถึงประเด็นข้างต้น หลังหลายคนสงสัยว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า โดยบอกว่าจริงๆ เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลย ตั้งใจจะเอาพระสมเด็จไปให้ แต่ด้วยความที่พี่หนุ่มเขายุ่งกับการทำงาน ก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอกัน พวกเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วย สำหรับข้อความที่โพสต์ไป มันเหมือนอารมณ์ เราเป็นคนรู้จักกันนะครับ มาเลยตัวต่อตัว กินกาแฟกันเดี๋ยวเลี้ยง ประมาณนี้ครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ